uobsgc กองทุนเปิด UOB Smart Greater China ถ้าดูจากภาพ Phenomena 3D Diagram นะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้สักเท่าไหร่ ก็ยังมีแหละแต่มีน้อยนะคะ ภาพที่สีน้ำเงินเกือบจะเต็มช่องสามเหลี่ยมนะคะ อย่างกองนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นดีเลยทีเดียว สำหรับผลตอบแทนในอดีตของกองนี้นะคะ ค่อนข้างดีค่ะ มีติดลบแค่ 1 วันกับ 1 มันเท่านั้น นอกนั้นดูดิ มีดี ดีมาก ดีมาก ดีมากมาตลอดเลยนะคะ ถือว่าเป็นกองที่ในอดีตยอดเยี่ยมเลยสำหรับข้อมูลกองทุนนะคะ กองทุนนี้มีความเสี่ยงระดับ 6 เช่นเคย เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะคะ มี feeder fund ค่ะ คือ United Greater China Fund เป็น Class A นะคะ ส่วนนโยบายค่าเงินเนี่ย การป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ อันนี้จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนรวมนะคะ นโยบายการจ่ายปันผล กองนี้ไม่มีจ่ายปันผลเนาะ ค่าธรรมเนียมในการขายนะคะ ก็อยู่ที่ 1.50% นะคะ ค่าธรรมเนียมในการรับซื้อคืนเขาก็ยกเว้นไว้ให้ แต่มีค่าใช้จ่ายกองทุนรวมค่ะ อยู่ที่ 1.6% ต่อปี แล้วกองนี้นะคะไม่มีขั้นต่ำในการลงทุนค่ะ จะ 1 บาทก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ วันที่จดทะเบียนวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2550 และมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ 160 ล้านบาทค่ะ ลองไปดูกันที่หนังสือชี้ชวนนะคะ ข้อมูลณวันที่ 12 มกราคม 2564 นะคะ กองทุนรวมตราสารทุน เน้นการลงทุนแบบมีความเสี่ยงต่างประเทศ คุณกำลังจะลงทุนในอะไร นโยบายการลงทุนของกองนี้นะคะ เขาเน้นลงทุนในกองทุน United Greater China Fund นะคะ ซึ่งเป็น Feeder Fund ของเรานั่นเอง เป็นกองทุนหลักเนาะ โดยกองทุนนะคะ มีนโยบายการลงทุนในตราสารทุนหรือหุ้นนั่นเองของบริษัทที่ดำเนินธุรกิจในเขตปกครองพิเศษฮ่องกง จีน และไต้หวัน สำหรับนโยบายกองทุนของต่างประเทศนะคะ กองทุน United เนี่ยเขามีนโยบายการลงทุนเหมือนกับนโยบายการลงทุนของ uobsgc เลยเหมือนกัน ก็คือเน้นลงทุนในหลักทรัพย์ตราสารทุนของบริษัทที่ดำเนินธุรกิจในเขตปกครองพิเศษฮ่องกง จีน ไต้หวันเหมือนกันเลยนะคะ เรามาดูกันที่กลยุทธ์การบริหารกองทุนค่ะ กองทุนเปิด UOB เนี่ยเขามุ่งหวังให้ผลการดำเนินงานเคลื่อนไหวไปตามกองทุนหลัก หรือเรียกว่าแบบ passive management ส่วนกองทุน United นะคะ มีกลยุทธ์การบริหารแบบเชิงรุก หรือที่เรียกว่า active management ค่ะ แล้วกองทุนนี้เหมาะกับใครบ้างนะคะ 1 เลย ผู้ลงทุนที่สามารถรับความผันผวนของราคาหุ้นที่กองทุนนะคะไปลงทุนได้ 2. ผู้ที่สามารถลงทุนในระยะกลางถึงยาวได้นะคะ และ 3. ผู้ลงทุนที่ต้องการกระจายความเสี่ยงโดยการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ และกองนี้นะคะไม่เหมาะกับผู้ลงทุนที่เน้นได้รับผลตอบแทนในจำนวนที่แน่นอนหรือรักษาเงินต้นอยู่ครบ โอเค ถัดมานะคะจะเป็นเรื่องของความผันผวนค่ะ หน้านี้เนี่ยด้านบนจะเป็นภาพแสดงตำแหน่งความเสี่ยงของกองทุน อย่างกองนี้อยู่ที่ระดับ 6 นะคะ อยู่ตรงสีส้มเนาะ จะเอนไปทางเสี่ยงสูงนิดนึง ปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญนะคะ ด้านล่างมีอะไรบ้าง ด้านล่างเฉยๆ ความผันผวนของการดำเนินงานค่ะอยู่ที่ 15-25% ค่ะ การลงทุนการกระจุกตัวในผู้ออกตราสารรวมนะคะอยู่ที่ 10-20% การลงทุนกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรมนะคะอยู่ที่ 20-50% ส่วนการลงทุนกระจุกตัวรายประเทศรวมนะคะอยู่ที่ 50-80% ค่ะ และสุดท้ายการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะจะอยู่ที่ดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนจ้า ถัดมานะคะจะเป็นสัดส่วนของประเภททรัพย์สินที่ลงทุน กองนี้จะมีแค่ 2 ส่วนเท่านั้นคือ 99.12% นะคะ จะเป็นกองทุน United Greater China นั่นเองเป็นกองทุนหลักนะคะ แล้วก็อีก 0.88% เนี่ยจะอยู่ในทรัพย์สินอื่นๆ และเราก็มาดูกันว่าในกองทุนเนี้ยกองทุน United Greater China เนี่ยเขาไปลงทุนในอุตสาหกรรมใดบ้างจะดูได้ที่ขวามือนะคะ โดยมี 3 หมวดอุตสาหกรรมใหญ่ๆเลยคือ 1 Consumer เนี่ยอุปโภคบริโภคนะคะ สูงถึง 24.57% อันดับ 2 Information Technology นะคะ อยู่ที่ 16.92% อันดับ 3 คือการเงินค่ะ Financial 13.86% ค่ะ ด้านล่างนะคะมาดูกันทรัพย์สิน 5 อันดับแรกของกองทุน United Greater China นะคะ อันดับ 1 นะคะจะเป็นบริษัทไต้หวัน Semiconductor Manufacturing นะคะ เป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกเลยนะคะ จากสัญชาติไต้หวัน โดยเขาบอกว่า Apple กับหัวเว่ยเนี่ยก็เป็นลูกค้าของบริษัทนี้ด้วย บริษัทนี้นะคะเขาถือถึง 12.61% อันดับ 2 ค่ะเป็น Tencent นะคะ 9.54% อันดับ 3 เป็น Alibaba Group ค่ะ 8.80% อันดับ 4 Wuxi Biologic นะคะ เป็นอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะคะ 3.83% และสุดท้ายเป็น AIA Group ค่ะ 3.37% ในเรื่องของผลการดำเนินงานในอดีตนะคะ ในปี 2559 จนถึงปี 2563 เนี่ย 5 ปีด้วยกัน จะมี 4 ปีค่ะที่ผลการดำเนินงานเป็นบวก และเมื่อเทียบกับค่า benchmark เนี่ย มีทั้งที่ดีกว่า ต่ำกว่า และเท่ากันนะคะ ก็ปะปนกันไป ส่วนใน 1 ปีนะคะที่ติดลบจะอยู่ในปี 2561 ค่ะ เมื่อลบเนี่ยก็ลบมากกว่าค่า benchmark นิดหน่อยค่ะ แล้วกองนี้นะคะเคยขาดทุนสูงสุดอยู่ที่ติดลบ 28.86% ค่ะ และนี่ก็คือ uobsgc กองทุนเปิด UOB Smart Greater China สำหรับวันนี้ลาไปก่อน 2 Money Share สวัสดีค่ะ